ค่ะร้อนไหมคะเดี๋ยวจะมา
เป็นทุ่งหญ้ากว้างๆแบบนี้ครับ ตรงนู้นเป็นวัดห้วยปากกั้งครับ เดินขึ้นเนินมาก็จะเป็นทุ่งหญ้าให้แกะกินหญ้าครับ โอ้ยเหนื่อย ตอนนี้มีแกะด้วยครับสามตัว มาให้เราชมครับ ตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูป วิวดีมากครับข้างบนนี้ครับ เปิดโล่ง โอ้แกะอยู่ด้านล่างนู่นนะครับ ตามแกะในตัวเมืองเชียงรายครับ ถนนเส้นบายพาสใหม่ครับ เดินหนีแล้วแกะ กำลังเล็มหญ้ากันครับ <laughs> น่ารักมาก นี่ โอ้ตัวขนปุยเลย อ้วนมาก อ้าวเดินหนีซะละ หลบแดดครับเล็มหญ้ากันนี่ไปเล็มหญ้ากันตรงโน้น น่าจะร้อนนะเนี่ย <laughs> สามตัวนี้กำลังมาเล็มหญ้านะครับ อาบแดดกัน เพลินเลยครับวันนี้ ฟ้าสวยมาก น่าจะยังตื่นคนอยู่นี่กลัวกลัวเดินหนีไปละ ยังใหม่อยู่ครับเดี๋ยวถ้าเปิดไปอย่างเป็นทางการก็น่าจะคุ้นกับคน ถ้ามีอาหารมาล่อน่าจะวิ่งเข้าหาคนแหละ ตอนนี้ยังตื่นอยู่นิดนึง ตรงนี้เป็นป้ายครับออสเตรเลีย เอามาเช็คอินถ่ายรูปกันครับ ถ้ามีอาหารล่อก็มานั่งถ่ายรูปกับแกะตรงนี้ วิวดีมากครับข้างบนนี้ ทุ่งหญ้ากว้างๆเลยครับข้างบนนี้ครับรองรับคนได้เยอะมาก เส้นทางก็ขึ้นมาทางนี้ครับต้องเดินขึ้นมาครับ เส้นทางมาฟาร์มแกะนะครับ มาจากบายพาสสายใหม่นะครับ มาเจอฟาร์มแกะนะครับ Sheep Farm Australia เปิดเป็นร้าน กาแฟ ร้านเค้ก เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เจ็ดโมงถึงหกโมงเย็น ลานจอดรถกว้างขวาง